ข่าวด่วนครับทุกคน บ้านพลังรักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปถึงไหนแล้วครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้นะครับนายช่างช้างเนี่ยได้พาทีมช่างโฮมวันนะครับเป็นทีมช่างกระเบื้องครับทุกคนมาวัดหน้างานนะครับแล้วก็ทำการออกแบบนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับนายช่างช้างได้เปิดบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้เราได้ดูนะครับว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับเราจะสังเกตได้ว่างานฝ้านะครับด้านบนก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดินไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คือเป็นขั้นตอนของการปูกระเบื้องนั่นเองครับทุกคนแล้วก็นายช่างช้างเนี่ยไม่ใช่ใช้แบบว่าช่างไก่กาอาราเล่นะครับใช้ช่างของโฮมวันกันเลยทีเดียว ซึ่งมีการออกแบบฟรีด้วยนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหปังมากๆ แล้วก็ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน เรียกได้ว่าในช่างช้างเนี่ยไม่ให้เสียหน้าแน่นอนครับทุกคนเนาะใช้วัสดุที่ดีแล้วยังไม่พอนะครับใช้ทีมช่างที่มีคุณภาพอีกด้วยครับทุกคนเนาะซึ่งทีมช่างของโฮมวันเนี่ยเรารู้จักกันดีเนาะอาจจะแบบว่า หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะทุกคนเป็นช่างเกี่ยวกับกระเบื้องโดยเฉพาะโดยตรงเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเขาก็ได้มีการทำการวัดเนาะทุกคนทำการวัดแล้วก็ออกแบบนะครับว่าจะใช้สีไหนดีนะครับแม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยอยากได้สีไหนห้องครัวสีไหนห้องน้ำสีไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องมาออกแบบแล้วก็กำหนดสีแล้วก็ส่งไปให้ทางแม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยเลือกนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้นะครับนายช่างช้างเนี่ยเครียดเนาะทุกคน <laughs> เครียดไหมครับสำหรับนายช่างช้างเพราะนายช่างเนี่ยชอบจะบอกว่าตอนนี้ทำงานใช้หนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะตอนนี้นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยปิดค่าบ้านหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือนายช่างแบบว่าดูน่าเครียดๆนะนายช่างนะครับนะก็ถือได้ว่าตอนนี้บ้านของน้องเนี่ยไปได้ไกลมากๆแล้วครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่างไฟเข้าช่างฝ้าโอ้โห เสร็จเร็วมากๆนะทุกคนเนาะแล้วก็พอ ขั้นตอนของปูกระเบื้องเสร็จหรือทาสีก่อนทุกคนทาสีก่อนหรือเปล่าหรือค่อยมาปูกระเบื้องอันนี้อุ้มไม่แน่ใจในขั้นตอนของการทำงานเนาะแต่นะครับอาจจะปูกระเบื้องก่อนแล้วก็ทาสีเนาะทุกคนวันนี้ก็คือทีมงานเข้ามากันเยอะมากๆนะมาดูบ้านซุปตาด้วยนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าบ้านหลังนี้นะครับหลายคนเรียกเป็นหลายชื่อนะทุกคนเป็น บ้านพลังรักก็มีหรือว่าตั้งชื่อว่าบ้านอะไรนะบ้านหอบฝันนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นบ้านหอบฝันก็ชื่อนี้อุ้มชอบนะบ้านหอบฝันครับทุกคนเรียกได้ว่าบ้านอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ทยอยแล้วนะครับทุกคนใกล้จะเสร็จใกล้จะได้ขึ้นบ้านใหม่กันแล้วเนาะอุ้มคิดว่าอีกไม่นานหรอกทุกคนและเชื่อว่างานขึ้นบ้านใหม่ของน้องเนี่ยทุกคนอุ้มคิดว่าโอ้โหคนทั่วฟ้าเมืองไทยก็ต้องไปแล้วคิดดูว่าโอ้โหวันขึ้นบ้านใหม่อุ๋งอิ๋งจะได้อะไรบ้าง นะครับถือได้ว่านะครับทุกคนนายช่างเนาะเร่งมือให้น้องมากๆเลย ไม่ว่าฝนตกแดดออกเนี่ยทางศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยเขาก็มุงผ้าใบเพื่อที่จะฉาบเพื่อที่จะทำอะไรให้มันได้ต่อเนื่องนะทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าบ้านของซุปตาน้อยอุ๋งอิงของเราเนี่ยเป็นที่จับจ้องทั่วประเทศเลยของทางแฟนคลับ FC นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มเชื่อว่าทางช่างเนี่ย ก็กดดันพอสมควรนะทุกคนเนาะเวลาจะทำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วนายช่างเขาก็น่ารักมากๆ มีการอัปเดตคลิปวิดีโอของเราเนี่ยนะครับให้ มีการอัปเดตคลิปวิดีโอของบ้านน้องเนี่ยให้พวกเราได้ดูกันนะครับทุกคนในทุกๆ ช่วงเวลาเลยทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมุมสูงนะครับมุมหลังคาต่างๆนะครับซึ่งหลังคาเนาะทางนายช่างเนี่ยก็บอกว่าใช้ของโฮมวันเหมือนกันครับทุกคนเป็นกระเบื้องเกรดดีเลยนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าบ้านของน้องเนี่ยเกรดดีเกรดพรีเมียมกันเลยก็ว่าได้อุ้มมองว่านายช่างเนาะทำบ้านให้น้องเกินราคามากๆเลยครับทุกคนเนาะถือได้ว่า ในเรื่องของหน้าตานะครับ นายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยตั้งแต่มาทำบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะไม่ว่าจะเป็นยอด Subscribe ทางช่อง YouTube พุ่งแล้ว ลูกค้าก็เข้ารัวๆนะครับทุกคนเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยเห็นแบบบ้านของน้องแล้วก็อยากทำตามนะครับแล้วก็มาใช้บริการของทางนายช่างช้างเอง หรือทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเองครับทุกคนถือว่าปังมากๆ แล้วก็นะครับบางคนเนี่ยที่ไปคอมเมนต์ป่วนเนาะทางทีมหลังบ้านเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วว่าอาจจะเป็นทางทีมธุรกิจต่างๆเนาะที่แบบ มาอิจฉานะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเป็นจังหวะและดวงมากๆของนายช่างช้างเนาะแล้วก็ฝีมือที่นะครับประจักษ์นะทุกคนทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลือกบ้านหลังนี้ แล้วก็เลือกใช้บริการ ศรีสะเกษสร้างบ้านนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าปังสุดๆนะครับสำหรับนายช่างเนาะสำหรับงานกระเบื้องนะทุกคนนายช่างเนี่ยก็ได้มีการเผยเนาะว่าต้องมีการออกแบบก่อนนะครับอย่างบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยช่างไม่เข้ามาปูกระเบื้องเลย ซึ่งต้องบอกงี้นะครับว่า ช่างเขามีการออกแบบก่อน แล้วก็ส่งไปให้แม่หน่อยกับพ่อเอกเลือกนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับในการวางแผนต่างๆ ว่าเราเนี่ยจะใช้กระเบื้องสีไหน ห้องน้ำสีไหน ห้องครัวสีไหนนะครับต้องให้เจ้าบ้านเลือกให้แบบโดนใจที่สุดก่อนเขาถึงจะเข้ามาทำนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนเนี่ยก็อย่าเพิ่งพุ่งเป้าไปบอกว่าเอ๊ะทำไมช่างไม่เข้าทำไมช่างไม่รีบมาปูกระเบื้องนะครับอันนี้ก็คือเป็นตามขั้นตอนของทางทีมงานเขานั่นเองครับทุกคนแล้ววันนี้เราจะเห็นแล้วว่าทางนายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านก็คือบริสุทธิ์ใจมากๆในการทำงานนะครับ ท่านเนี่ยจะได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอออกมาให้เราบรรดา FC แฟนคลับดูตลอดนะครับ อย่างวันนี้ทางทีมกระเบื้องเข้าไปเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการ ออกแบบเนาะได้มีการเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปวัดพื้นที่ต่างๆ เรียกได้ว่าช่างเนี่ยขนกันมาทั้งออฟฟิศเลยมั้งครับเนี่ยใช่ไหมครับนายช่างช้างเนาะเพราะว่าวันนี้เข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็ เนาะบ้านซุปตาใครๆก็อยากมานะทุกคนเนาะทางพี่ๆเขาก็น่ารักมากๆ วันนี้เราจะได้เห็นว่ามีทางช่องป้านางถ่ายให้เราดูด้วยนะครับก็มีทางพี่ๆนะครับที่เขาเนี่ยมาออกแบบกระเบื้องเนาะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับป้านางด้วยนะครับก็ถือได้ว่าป้านางน่ารักมากๆ อัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้พวกเราได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่า FC คนไหนจะมาเยี่ยม ไม่ว่า FC จะส่งของมาให้เนี่ยป้านางก็จะเป็นคนถ่ายแล้วก็ ให้ FC แฟนคลับ ได้ดูได้ติดตามกันเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าทางบ้านของอุ๋งอิงเนี่ยก็ปังไม่เบาครับนะสำหรับคนที่มาสร้างบ้านให้ก็ปังนะครับแม่ป้านางเองตอนนี้โอ้โหยอด Subscribe พุ่งมาเป็น 40,000 กว่าแล้ว แล้วก็ทางพี่ ทองพูนแบ้น้อยเองนะครับทุกคนก็โอ้โหยอด Subscribe พุ่งมากๆนะครับพี่บ่าวโทนนะทุกคนเราจะได้เห็นว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปอย่างป้านางเขาก็จะถ่ายแบบว่าใครมาเยี่ยมบ้านน้องนะครับป้านางก็จะถ่ายให้พวกเราได้รับชมกันวันนี้ FC ใครมาบ้างนะครับเอาของอะไรมาให้บ้างป้านางก็จะเป็นคนถ่ายในส่วนของพี่บ่าวโทนเนี่ยก็จะถ่ายเป็นบรรยากาศของบ้านน้องให้เราได้ดูเนาะหลังบ้านเป็นยังไง ตอนนี้วัวของน้องเป็นยังไงแบ้อุ๋งอิงเป็นยังไงนะครับเรียกได้ว่าตั้งชื่อหมดเลยเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงของน้องอุ๋งอิงนะครับมีชื่อให้เราเรียกหมด แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดังมากๆ ไม่ว่าใครไม่ว่าจะเจ็บป่วยอะไรเนี่ยโอ้โหแฟนคลับ FC ก็คือเป็นห่วงมากๆนั่นเองครับทุกคนเนาะเป็นห่วงกว่าพี่อุ้มอิมข่าวกระแสอีกนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยวันนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของบ้านน้องกันนะครับซึ่งศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยเขาก็เต็มที่นะครับใส่เต็มแรงจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทางทีมช่างต่างๆเขาก็เข้ากันแบบเวลาเข้าแต่ละทีเนี่ยนะครับทุกคนเป็น 10-20 คนนะครับถือว่าเข้าเยอะมากๆในแต่ละครั้งนะครับถือได้ว่าบ้านหอบฝันหรือบ้านพลังรักรวมพลังรักเนาะของ FC แฟนคลับเนี่ยก็ทุกคนก็ได้ดูไปพร้อมๆกันทางช่องทางศรีสะเกษสร้างบ้านนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ต้องขอชื่นชมเนาะ เด็กอายุ 16-17 สามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้หลังละ 3 ล้านเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาแล้วปิดบ้านภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชม FC ของน้องด้วยแฟนคลับของน้องด้วยที่ support น้องในทุกๆทางในทุกๆด้านนั่นเองครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็สนับสนุนอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้เหมือนเดิมครับโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำติทุกคำชมนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ เลย บนแฟนเพจหรือบน ช่อง YouTube เองนะครับบนแฟนเพจพี่อุ้มเองก็โอ้โหเปิดเพจสำรองมาคนก็ติดตามเป็นแสนแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณ FC น้องนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็จากไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ